กรอบแว่น ic berlin เข้าใหม่นะครับ จะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน
รุ่นแรกจะเป็นรุ่นโจนาธาน L นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นชาลี รุ่นเก่าอย่าง The Sidekick ก็กลับมานะครับ วอลลิสตัวนี้สวยมากนะครับ ขาสีขาว รุ่นลีออนคอลเลกชันใหม่ล่าสุดครับ รุ่นเจคอบตัวนี้ก็นิยมนำมาทำสายตานะครับ เลอัพก็เป็นรุ่นเก่าที่กลับมาใหม่ครับ เอนชิมีแล้วนะครับ มีหลายคนสอบถามเข้ามา รุ่นนี้เป็นนาเดียครับ เรียบหรูดูดีแบบทิวแมน หรือจะเป็นรุ่นลาสไซส์ใหญ่ครับอามิฮา 2.0 กลับมาแล้วนะครับ รุ่นอแมนด้าครับอลิสมอล อีเลียส ตัวนี้ฮิตมากครับ ออสการ์ก็มีนะครับ สี two-tone ใครที่สนใจอยากเข้ามาดูกรอบแว่น ic berlin เรียนเชิญเข้ามาดูได้ทุกสาขานะครับ ตอนนี้สินค้ารุ่นใหม่ รุ่นเก่า กลับมา restock และมีลงเพิ่มทุกสาขา แวะมาดูกันได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาวัดสายตาอย่างละเอียดพร้อมทดลองเลนส์ progressive ทุกรุ่น ทุกราคา สามารถแวะกันเข้ามาได้ที่ร้านเรติน่าทุกสาขานะครับ ไม่ว่าคุณจะมีงบประมาณเท่าไหร่ มีปัญหาการใช้งานแบบไหนมาก่อน ที่เรติน่าเราดูแลคุณได้ครับ ขอเชิญได้ที่ร้านแว่นตาเรติน่าทั้ง 5 สาขา สาขาวงเวียนพระราม 5 สาขาสนามบินน้ำ สาขาเกษตรนวมินทร์ สาขาพระราม 2 และสาขารังสิตปทุมธานี